สวัสดีครับผม บ่าววุฒิหนูสะดุ้งครับผม บ่าวอีสานบ้านสระแก้ว ค่ำคืนนี้พี่น้อง <coughs> ในค่ำคืนที่น้ำท่วมพี่น้อง ผมกับบ่าวอุ่มพากันมา หาเลาะ <coughs> หนู หนีน้ำท่วมครับ สระแก้วท่วมหนักครับปีนี้ ทั้ง ตัวเมืองอรัญ ทั้งตัวเมืองสระแก้วก็ ถือว่าท่วมอยู่ครับ ไม้ที่ผมมาเบิ่งนี่มันเป็น หม่องเดียวของการไฟฟ้าครับ <coughs> แต่การไฟฟ้ามันต่ำ ก็เรียกว่าผมเรียกว่าไม้การไฟฟ้ากัน แต่มันจะท่วมเบิด ตัวเลาะทางนี่ค่อยจะเป็นหม่องที่น้ำบ่ท่วมพี่น้อง ผมก็เลยมาหาเลาะสั่นเบิ่งพี่น้องว่ามันถึง มีตัวบ่ สั่นอยู่หลายหม่องแล้วเด้ คือจังนิ่งๆบ่หรือยังจับจุดบ่ถืก พอดีมาเทสตอกให้ ของ พี่ ยงยุทธครับ ซ้ำครับ เทสซ้ำรอบสอง อู้บ่าวอุ่มอยู่ข้างหน้าครับ คือสิบ่มี แต่บ่มีก็คือสิได้ย้ายกันนะพี่น้องเอ้ย บ่าวอุ่มได้ตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้มได้ตัวหนึ่งครับ โอ้ กลางหัวเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่ง โอ้ ปาดพี่น้อง มันยิงตัวไหน ยังมีอีกไหม
มี เยอะอยู่เขาเอาไปไม่ได้
นี่เด้อ อันนี้ต่อของ น้อง
ระวัง ระวัง ระวังลงไฟเห็นไหม
อ๋อ เม่ น้องเมคิวมั้ง น้องเมคิวหรืออย่างนี้แหละครับ อยู่ ขอนแก่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็คือสิได้ส่งให้น้องครับ แต่ให้บ่าวอุ้มเทสได้ครับ ผมบ่ได้ มันเทสหลายคู่มื้อนี้ก็เลยให้บ่าวอุ้มเทสคู่นึงไปเนาะ พี่น้องครับ ผมก็ยังบ่ทันมีแต้มอยู่บ่าวอุ้มแต่ตัวหนึ่ง ผมลองสั่นอีกก่อนครับ มาแล้วพี่น้องต้นครับ โอ้พี่น้อง ดูตัวดิ ไงอยู่พี่น้องไงอยู่ หนึ่งตัวครับ มาแล้วครับ ได้ เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ้งครับผม มาแล้วพี่น้อง ผลงานของตอก ของพี่หยังพี่ ยงยุทธครับนี่ครับเทศให้ได้ ก็ ที่ได้จัดส่งไว้เนาะข้าวนี่ เพราะว่าข้าวที่แล้วไปเทศก็ได้ตัวหนึ่งครับแต่ยิ่งบ่ถือตัวหนึ่ง พี่ยงยุทธก็เลยว่าเทศซ้ำให้อีกจักหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ บ่าวอุ้มก็ได้ตัวหนึ่งผมก็ได้ตัวหนึ่งครับของบ่าวอุ้มน่าจะเป็นตอกของน้อง เมคิวครับเมคิวหรือคิวหรือคืออย่างเนี่ยครับอยู่ขอนแก่น ส่วนไอของพี่ยงยุทธนี่ อยู่โคราชครับ โคราชก็ ฝากไว้นำครับครับ ปืนผาช้างชัยครับ สังหารโดย ตกจงอางดำครับ ไปพี่น้องมีอีกบ่บุ หนูกับห้างห่างถ้าแก่กับน้ำท่วมครับผม วันนี้ก็มีผลงานให้โอ้ยแล่นลบหน้าลบหลังอยู่พี่น้องสองตัวครับ แต่อีกตัวนึงไปใส่บัวเดี๋ยวผมลองสั่นดูครับไอ้ตัวนี้มันวนหน้าวนหลังอยู่เนี่ยผมจะหาช็อตให้มันเด็ดๆจังหน่อยหนึ่งนะครับรอลุ้นรอชมครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ได้หวัดดีกันเลยมื้อนี้
สวัสดีครับ
บ่าวอุ้มครับ เศร้าแล้วพี่น้องในผลงานภูระโตครับก็ เทศตอกของพี่ยงยุทธ ผมเป็นคนเทศตอกของพี่ยงยุทธส่วนบ่าวอุ้มเอาตอกของน้อง เมคิวมั้งครับคือเมคิว บ้านอยู่ขอนแก่นครับ ส่วนพี่ยงยุทธนี่อยู่โคราชก็ได้ผู้ละโตครับผู้ละแต้ม ก็ ผมมีหมายไปพี่น้องนี่ครับฝืนทนนะครับวนหากับบ่าวอุ่มอยู่ประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงครับน้ำท่วม สระแก้วหลาย ก็ในผู้ละแต้มก็โอเคแล้วพี่น้อง <laughs> พอให้มีคลิปไปเบิ่งกันเนาะ ไม่ได้ลงคลิปโดนเลยผม ก็ ช่วงนี้รอให้พายุมันออกดีๆก่อนพี่น้องเพราะว่า น้ำจากจันทบุรีเนี่ยไหลลงมา <coughs> สระแก้วครับ มันก็เลยเหตุให้ ไม้แถวๆที่เป็นที่ลาบที่ผมเคยสั่นตอกนะ มันท่วมเกือบเบิด ก็ สัญญาครับว่าถ้าน้ำมันลดแล้ว ดีๆก่อนนะพี่น้องที่พยายามลงคลิปให้มันหลายขึ้น แล้วช่วงนี้ก็ยุ่งกับ ลุยงานต่อไปก่อนครับผม แต่ตอนนี้ก็คือประชาสัมพันธ์นะครับคือว่า ปิดแล้วครับปิดรับ ออเดอร์แล้วครับ ก็จะขอเคลียร์ออเดอร์เก่าที่ยังเหลืออยู่ประมาณสักน่าจะรวมๆก็30 กว่าคู่ครับ ขอเคลียร์จะให้เคลียร์ให้เสร็จ ให้มันเร็วที่สุดนะครับไม่อยากจะบอกว่าวันเวลาใดเพราะว่าผมต้องเฮ็ดงานประจำนะ โอเคครับค่ำคืนนี้ก็คือสิขอลาไปก่อนพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ